สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันศุกร์ที่ 22 กรกฎาคม 65 เนาะคำเตือนทางช่องเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เป็นแค่แนวทางของตัวเลขนะ นิเคอิเช้าตัวเด่นก็0กับ8ตัวรองก็4กับ6นะคะ 00 02 04 06 08 80 82 84 86 89 4กับ6ก็40มันเป็นเลขคู่เด้อ40 42 44 46 48 60 62 64 66 68อย่างนี้นะ086 486 604 768 482แล้วก็486นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ4ตัวนี้จับซื้อ VIP ด้วยก็ได้เด้อจะได้ไม่ต้องเปลืองเงินเยอะเล่นจับคู่ไขว้เอาเนาะ8008 8448 8668 6446นะ ต่อไปนิเคอิบาย ตัวเด่นก็คือ7กับ9 70 71 74 75 78 79 90 91 92 93 95 96 97 3ตัวก็379 693 971 596 867 792เนาะ จับคู่ก็7337 7667 7997 9339 9669นะ เขาขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ4ตัวนี้ก็จับคู่ไปซื้อ VIP ได้เด้อเอาบ่ายขึ้นไปซื้อเช้าด้วยนะ7337 7667 7997 9339 9669ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะทั้ง2แนวทางเนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคน